เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu-X. Originality redefined.
นิยามความหรูหราตอบตัวตน All New Isuzu Mu-X ออกแบบภายในด้วยคอนเซปต์ Fine, Rich and Impressive Craftsmanship หรูหรา พิถีพิถัน บ่งบอกรสนิยมระดับ Masterpiece ภายในกว้างขวาง ล้ำสมัย ตกแต่งภายในด้วยสี Saddle Brown ระบายความร้อนได้เหนือกว่ากับเบาะนั่งเทคโนโลยี Cool Max พร้อมระบบปรับไฟฟ้าคู่หน้า เบาะที่นั่งทั้งสามแถว กว้างขวาง นั่งสบาย ปรับพับเบาะได้เรียบสนิท Ambient and Dome Lighting เพิ่มมิติให้ห้องโดยสาร Integrated Cockpit Design ให้ทุกฟังก์ชันเป็นหนึ่งเดียว พวงมาลัย Multifunction พร้อม Paddle Shift ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เต็มอารมณ์สปอร์ต พร้อมเบรกมือไฟฟ้าและฟังก์ชัน Auto Brake Hold เรียบหรูล้ำสมัย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อม High Efficiency Air Filter กรองฝุ่นได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า Isuzu Ultimate Entertainment พร้อม Infotainment Display ขนาดใหญ่สุดถึง เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และระบบเสียง High Definition แปด ลำโพง Charging Stations ที่มาพร้อม ยู เอส บี Fast Charger ช่องต่อ เอ ซี Power Socket สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และช่องต่อ ดี ซี สิบสอง โวลต์ Socket สะดวกสบายระดับ Top Class กับ Power Tailgate ระบบเปิดปิดประตูท้ายด้วยไฟฟ้า ปลอดภัยด้วยระบบ Jam Protection Isuzu Genius Entry สั่งการทำงานเครื่องยนต์แบบ Remote Start พร้อมเทคโนโลยีความสะดวกสบายครบครัน All New Isuzu Mu-X นิยามใหม่แห่งความหรูหรา สุนทรียภาพที่พร้อมขับเคลื่อนไปกับคุณ เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu-X. Originality redefined.
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้